ครับ แล้วก็จะนำไปฝากฝากหลวงตาเนาะ
หลวงปู่เสน
หลวงหลวงปู่เสนครับก็จะไป
เสนปัญญาทโล
อ่าหลวงปู่เสนปัญญาทโล
หนึ่งหน่อย
เออเอาเอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายแล้ว มาเลยครับมาเลยครับ เราก็ไปแสดงที่แมคโครหนองคาย
เมื่อวาน
ก็เลยได้ทั้งหมดนี้เมื่อวานนี้นะครับก็เลย
ค่ะ
จัดการซื้อที่นั่นเลย
สาธุค่ะอนุโมทนาบุญกับชมรมคาราโอเกะอุดรธานีนะคะ
สาธุสาธุ นั่นแหละชมรมคาราโอเกะอุดรธานีครับผม
อันนี้เป็นตัวแทนค่ะ ไปวัดป่าหนองแซงจะส่งที่ทหารนะคะชายแดนค่ะ
อืมชายแดนเนาะครับผม
เอาไว้
นะ
ขวัญใจน่ะช่างภาพ
ไป
ส่งน้ำใจสู่ชายแดนนะคะจากชมรมคาราโอเกะอุดรธานีค่ะ
ค่ะ ครับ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 
โอ้ก็หาซื้อของไปซื้อกล้องซื้อยังไป
อืม
อีกใช่ไหมได้ได้
ได้ได้
อ๋ออ๋ออันทางนั้นออกได้ไหมมันได้ได้ กับแก้ว
อืม
อยากหน่อย
ถือไว้
พากันกินข้าวกินปลาเที่ยงกันไหมคะนี่
กินกินกิน
หนูหนูมีข้าวเหนียว มันจะบังกระจก
นะ
ได้เลยข้าวเหนียวเอาเอา
ข้าวเหนียวนิ่มๆนะคะ
ครับ
เป็นก้นบาทหลวงปู่เซนนะ
โอ้ครับก้นบาทหลวงปู่นี่
มันจะบังกระจกหลัง
ไม่ ไม่ธรรมดาเลย
ข้าวเหนียวก้นบาทหลวงปู่เสน
ใช่ค่ะ
โอ้โหได้บุญนะนี่
นิ่มค่ะ
อืม
เอาก็เอาจับคนละปั้นเลยกำมาคนละปั้นแล้วก็
ไม่ไม่ เอาใส่ถุงไปกินด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะโอ้อะ
เอาท่านสท
สาธุกินแล้วได้บุญหลายๆเด้อนี่ไม่ได้กินได้ง่ายๆเด้อ
โอ้ยลืมเอามะขามกวนมานำบาท
เด้อ
โอ้ ยลืมไปเอาไปเอา
มะมะขามกวนเอามาให้ประธาน
เดี๋ยวเอามาให้สองคนพอ
อืม
ให้เพื่อนกลับกด
ให้เพื่อนกลับปวดก่อนเหรอโอ้ยอย่าอย่ากลับเด้อสนะรอเอาก่อน
นี่ค่ะข้าวก้นบาทนะคะ
อืม ข้าวก้นบาทสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุข้าวก้นบาทหลวงปู่เสนสาธุสาธุ
เราน่าจะไปร้องเพลงในชุดนี้เนาะ
อะไรใช่มานะไม่ออก
ฮะ
ไม่ออกวัด
ซ้อมเพลงค่ะ
เอาเข้ามาเข้ามา
เออห้องอันนี้ห้องซ้อมเพลงก็มีอยู่ข้างบน
สมัยก่อนก็ร้องค่ะอาจารย์
<laughs>
อาจารย์ อาจารย์ที่หนึ่งเลย
เฮ้
ประชุมเนาะ
ย เล่นเก่งอยู่แล้ว
ลูกก็จะไปเจียวลูกบองต่ออยู่บ้านค่ะ
เอาแล้วนะ
ท่านประธานท่านก็ไปทำช่วยกันช่วยค่ะแต่อยู่
เอาละโอเคครับ
ปะ
สูงแย่บ้างก็ไปได้